อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เก้า นัดใน ยี่สิบแปด วัน เปิดโปรแกรมสุดโหดของแมนยูในเดือนเมษายน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเข้าสู่ช่วงหาโหดหลังเบรกทีมชาติ มีโปรแกรมต้องลงเล่น สาม รายการถึง เก้า นัดในรอบ ยี่สิบแปด วันของเดือนเมษายน เจอทั้งนิวคาสเซิล เซบีย่า สเปอร์ และไบรตัน ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังอยู่ในช่วงพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติ หลังในทวีปยุโรปต้องลงเล่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก โดยเกมลีกจะกลับมาเตะกันอีกครั้งในช่วงสัปดาห์ของวันเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายนนี้ เวลานี้แมนยูไนเต็ดเป็นเพียงทีมเดียวของ ห้า ลีกใหญ่ยุโรปที่ถือว่ายังมีลุ้นสี่แชมป์หลังได้คาราบาวคัพไปแล้ว หนึ่ง ถ้วย และยังอยู่ในเส้นทางทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟเอคัพ และยูโรปาลีก เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดง มีโปรแกรมต้องพาทีมลงเล่น สาม รายการในเดือนเมษายนถึง เก้า นัดดังนี้ สอง เมษายนพบนิวคาสเซิลในศึกพรีเมียร์ลีก ห้า เมษายนพบเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีก แปด เมษายนพบเอเวอร์ตันในศึกพรีเมียร์ลีก สิบสาม เมษายนพบเซบีย่าในศึกยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรก สิบหก เมษายนออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกพรีเมียร์ลีก ยี่สิบ เมษายนออกไปเยือนเซบีย่าในศึกยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง ยี่สิบสอง เมษายนพบไบรตันในศึก เอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศณสนามเวมบลีย์ ยี่สิบเจ็ด เมษายนออกไปเยือนสเปอร์ จากศึกพรีเมียร์ลีก สามสิบ เมษายนพบแอสตันวิลล่าในบ้านในศึกพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพิ่มความสนใจในตัวของอักเซล ดิซาซี่กองหลังของโมนาโก ก่อนตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้จะเปิดตัวขึ้น เดลิเมลเปิดเผยครั้งแรกเมื่อเดือนมกราว่าแมนยูไนเต็ดมีการพูดคุยเบื้องต้นกับดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ซึ่งเดดิเย่เดชองเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสแทนที่วิลเลียมซาลิบาที่บาดเจ็บ การพูดคุยยังคงดำเนินต่อไปก่อนตลาดซัมเมอร์นี้จะมาถึง โดยผีแดงถูกกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในหลายสโมสรจากพรีเมียร์ลีกที่ติดต่อกับดิซาซี่ ข้อตกลงของกองหลังโมนาโกมีจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่จากรายงานสื่อในฝรั่งเศสระบุ เขาอาจย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ คาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ แมนยูคาดว่าจะเข้าสู่ตลาดเพื่อหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ในซัมเมอร์ ท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์และวิกตอร์เดเดเลฟ และความกังวลเรื่องความฟิตของราฟาเอลวาราน การเจรจาถูกกำหนดให้ดำเนินต่อไป โดยดิซาซี่ที่เป็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพ สามารถเล่นแบ็กขวาได้ด้วย และเขาก็ลงตัวจริงให้กับโมนาโกทุกนัดในลีกเอิงซีซั่นนี้ เขาได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมในบางครั้ง และฟอร์มของเขาก็กระตุ้นให้มีการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคต โดยมีแปแชร์ บาเยิร์นมิวนิกและสเปอร์ ที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดาวเตะวัย ยี่สิบห้า รายนี้ พอล บาร์เบอร์ ซี อี โอ จากไบรตันยืนกรานด้วยความมั่นใจสโมสรจะไม่สูญเสียนักเตะคนสำคัญในทีมออกไปให้ยักษ์ใหญ่รายไหนในช่วงซัมเมอร์หลังจบซีซั่นนี้แม้กระแสข่าวเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลุยคว้าตัวคารุมิโตมะปีกทีมชาติญี่ปุ่นไปเสริมทัพ ความที่เป็นสโมสรไซส์เล็กที่อาจประสบความสำเร็จไม่มากทำให้ไบรตันถูกมองว่ามีโอกาสน้อยที่จะรั้งตัวดาวเตะฟอร์มแรงของพวกเขาไว้ได้ในตลาดครั้งถัดไปไม่ว่าจะเป็นมิโตมะอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หรือมอยเซสไคเซโด แต่ในรายของมิโตมะเริ่มมีกระแสแรงขึ้นในช่วงหลังว่าแมนยูไปจนถึงอาร์เซนอลหรือกระทั่งเรอัลมาดริดจะทุ่มเงินก้อนโตคว้าไปเสริมเกมรุกหลังประทับใจในฟอร์มของดาวเตะซามูไรวัย ยี่สิบห้า ที่กดไปแล้ว เก้า เม็ดในซีซั่นนี้ โดยเฉพาะนักเตะจะเป็นประโยชน์ทางการตลาดในเอเชียอย่างมหาศาลอีกด้วย อย่างไรก็ตามบาร์เบอร์เปิดเผยว่า แน่นอนว่ามิโตมะจะเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่อยู่ในสปอตไลท์สำหรับตลาดนักเตะรอบต่อไป เราพร้อมสำหรับสิ่งนั้นเสมอเราเข้าใจทุกอย่างดีเราแค่หวังว่าเขาจะมีซีซั่นที่สุดยอดมากในช่วงที่เหลือ โชคดีมากที่ในแง่มุมมองการเงินเราไม่ได้อยู่ในจุดที่ต้องขายนักเตะเพื่อประทังชีวิต อเล็กซ์ นิลผู้จัดการทีมสโต๊กซิตี้ออกมากล่าวถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวอักเซล ทวนเซเบ้เซนเตอร์ของแมนยูไนเต็ดหลังจากเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ สัญญาของกองหลังวัย ยี่สิบห้า จะหมดลงในเดือนมิถุนาในขณะที่ตอนนี้เขากำลังลงเล่นให้กับทีมช่างปั้นหม้อในเดอะแชมเปี้ยนชิพด้วยสัญญายืมตัวนับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาและก้าวมาเป็นกำลังหลักพร้อมโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจด้วย นิวได้พูดถึงโอกาสที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับทวนเซเบ้หลังจบฤดูกาลโดยเขากล่าวว่ามีความเป็นไปได้ทุกอย่างแต่ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเขาเพียงฝ่ายเดียว ผมคิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้เมื่อจบฤดูกาลไม่ใช่มีแค่ผู้เล่นที่มีสัญญายืมตัวแต่ยังมีนักเตะที่หมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ด้วยผมไม่คิดว่าทุกอย่างจะเป็นไปไม่ได้ คุณออกข่าวว่าเรามีกลุ่มนักเตะที่เราไม่มีโอกาสที่จะได้ตัวเขามาร่วมทีมนั่นเป็นเรื่องที่ไร้สาระหรือคุณจะบอกว่าเรามีนักเตะอีกกลุ่มที่เราสามารถเซ็นสัญญากับพวกเขาได้นั่นก็ไร้สาระเช่นกัน มันมีความเป็นไปได้ทุกอย่างที่เราจะพยายามรักษาโครงสร้างของทีมเอาไว้ให้ได้ในขณะนี้ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ผมคิดว่าเรากำลังทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีจากนั้นก็จะพยายามพัฒนาและเติมเต็มส่วนที่ขาดไปในช่วงซัมเมอร์นั่นคือเป้าหมายของเรา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะถูกขายทีมด้วยราคาเป็นสถิติโลกหากตระกูลเกลเซอร์ยอมรับหนึ่งในข้อเสนอที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสร เจ้าหน้าที่สโมสรมั่นใจว่าข้อเสนอมากกว่า ห้าพัน ล้านปอนด์จะถูกยื่นเข้ามาก่อนเส้นตายในวันพุธซึ่งจะบดบังราคา สี่จุดหกห้า พันล้านดอลลาร์ที่มีการจ่ายให้เดนเวอร์บรองโก้ของ เอ็น เอฟ แอล เมื่อปีที่แล้ว คาดว่าแมนยูจะรับ หก ข้อเสนอซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างการเทคโอเวอร์ทั้งหมดและการลงทุนบางส่วน ในจำนวนนี้อย่างน้อยสองรายคือข้อเสนอจากกาตาร์และจากเซอร์จิมแรดคลิฟคาดว่าจะมีมูลค่าเกินกว่า ห้าพัน ล้านปอนด์ โดยข้อเสนอเบื้องต้นคาดว่าจะใกล้เคียงกับตัวเลข สี่จุดห้า พันล้านปอนด์ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการเชื่อว่าอาจมีการเชิญข้อเสนอรอบใหม่ก่อนจะมีการเลือกผู้ซื้อโดยมองว่าเทศกาลอีสเตอร์เป็นช่วงเวลาที่จะตัดสินใจจากนั้นก็จะเจรจาอีกระยะหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคณะตัวแทนของชีคจัสซิมบินอามัดอัลธานีได้เยี่ยมชมสนามโอลด์แทฟฟอร์ดและแคริงตันและพูดคุยซักถามใช้เวลานานเกินกว่า สิบ ชั่วโมงและได้รับการอธิบายว่าเป็นไปได้ด้วยดี แม้การมาเยือนของแรดคลิฟและคณะของเขาจะมาและใช้เวลาสั้นกว่านั้นประมาณ สาม ชั่วโมงแต่ก็เป็นที่เข้าใจว่าเขาได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ซึ่งดำเนินการโดยนายธนาคารสหรัฐอย่างเรนกรุ๊ป นาโปลีตั้งค่าตัวดาวยิงสุดโหดหลังแมนยูเล็งสอยมาร่วมทีม รายงานจากสื่อดังในอิตาลีเปิดเผยว่านาโปลีจ่าฝูงของศึกกัลโช่เซเรียอาตั้งค่าตัวของวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าสุดฮอตของพวกเขาไว้แล้วหลังจากที่ตกเป็นเป้าหมายของปีศาจแดงยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอริกเทนฮากต้องการสไตรเกอร์คนใหม่เพื่อเข้ามาเสริมทัพในซัมเมอร์หน้าโดยมีดาวเตะอัสซูราเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญในขณะที่ก็มีข่าวกับแฮร์รี่เคนดาวยิงสูงสุดของท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วย ในส่วนของโอซิเมนนั้นสื่ออิตาลีได้ระบุไว้ว่าต้นสังกัดอย่างนาโปลีพร้อมพิจารณาจะขายสตาร์รายนี้ออกจากทีมแต่ต้องได้ค่าตัวไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรหรือหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านปอนด์ในตลาดหน้าร้อน ซึ่งการตั้งค่าตัวเอาไว้มหาศาลเช่นนี้บ่งบอกว่าจ่าฝูงเกาโชเซราไม่มีความตั้งใจที่จะขายดาวยิงอันดับหนึ่งของพวกเขาหลังจบฤดูกาลอย่างแน่นอน ในขณะที่ซีซั่นนี้เจ้าตัวกำลังฟอร์มร้อนแรงยิงไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตูในทุกรายการพาทีมลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดของอิตาลีอยู่ในขณะนี้ ปาทริกเอฟราเปิดอกตอนเจอกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครั้งแรกมันทำให้รู้สึกเหมือนต้องเผชิญหน้ากับ เอฟ บี ไอ พร้อมบอกว่าลิเวอร์พูลกับอินเตอร์มิลานเคยอยากได้ตนก่อนหน้าที่ตนจะเลือกซบแมนยูด้วย อดีตยอดแบ็กซ้ายของปีศาจแดงเปิดเผยว่าตอนที่เจอกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเป็นครั้งแรกนั้นรู้สึกกดดันมากๆเหมือนโดนเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ สอบปากคำเอฟราย้ายจากโมนาโกไปอยู่กับแมนยูเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมปี สองพันหก ซึ่งเขาก็เป็นกำลังหลักของที่นั่นทำให้ปีศาจแดงคว้าแชมป์ไปครองหลายรายการก่อนจะอำลาทีมไปในปี สองพันสิบสี่ อดีตแข้งวัย สี่สิบเอ็ด กล่าวว่า เซอร์เล็กคุยกับเอเย่นต์ของผมเรานัดเจอกันที่สนามบินในกรุงปารีสเขาพูดฝรั่งเศสไม่ได้นะผมเลยเจรจากับเดวิดกิลซะเป็นส่วนใหญ่ภาษาอังกฤษของผมก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ดังนั้นเอเย่นต์ของผมก็เลยช่วยแปลให้ผมฟัง ผมจำได้แม่นเลยเขาถามประมาณว่านายชอบดื่มเหล้าหรือเปล่าผมก็ตอบไปว่าไม่ครับจากนั้นเขาก็ถามอีกว่านายชอบออกไปเที่ยวไหมผมก็ตอบไปว่าบางครั้งเขาถามได้ว่านายพร้อมที่จะไม่แพ้หรือเปล่าซึ่งผมก็ตอบไปว่าพร้อมครับนอกจากนี้เขายังถามอีกว่านายพร้อมที่จะไม่ยอมรับผลเสมอด้วยหรือเปล่าผมก็ตอบไปว่าพร้อมครับ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับโดน เอฟ บี ไอ สอบปากคำและตอนที่ผมได้จับมือของเขาทุกอย่างในตัวผมมันก็พูดประมาณว่าฉันพร้อมแล้วถ้าฉันทำให้ชายคนนี้ผิดหวังเขาก็คงจะฆ่าฉันแน่ๆมันเป็นการพบกันที่น่าประทับใจมาก เอฟล่าเสริมว่าในตอนนั้นนอกจากแมนยูแล้วก็ยังมีลิเวอร์พูลและอินเตอร์ที่ให้ความสนใจในตัวเขาด้วย ก่อนหน้าที่ผมจะย้ายไปอยู่กับแมนยู เอเย่นต์ของผมบอกกับผมว่าเราได้รับข้อเสนอจากลิเวอร์พูล อินเตอร์มิลาน และแมนยูไนเต็ด ผมจำได้ดีว่าเอเย่นต์ของผมตื่นเต้นมากๆ และบอกว่าพาทริก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อมาเลยนะ สมัยที่ผมเป็นเด็กผมเคยตามดูแมนยูเพราะเอริกคันโตนา นั่นเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวผมมากๆ แต่พอผมได้เจอกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ผมก็สัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่พิเศษ ถ้าคุณทำเรื่องดีๆให้กับชายคนนี้ คุณก็จะชนะและประสบความสำเร็จอย่างมากกับสโมสรแห่งนี้อย่างแน่นอน